ขอบคุณค่ะอาจารย์
ดีของดี อย่าหยอดตา น้ำมันหวาน น้ำมันหวาน
คนเป็น
นายศิวกรชัยกิจพร้อมครอบครัวสองร้อย แม่สิริมาราศีพร้อมครอบครัวสองร้อย แม่หนูเล็กทองปานพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยยี่สิบครับ แม่ประกอบเงาสมรูปหนึ่งร้อย ธันวสาสิงสิงโตนะจำนวนสามร้อยครับสทนี่คงเรียนสิบโทนะ เพราะว่าอันนี้ผมก็เคยแปลบางทีก็เจตนาไม่ตรงบางทีเต็มยศหรือไม่ก็ผู้ที่เป็นสภาเทศบาลนะครับผมไปอ่านสิบโทเข้าก็หัวเราะเลย นะอันนี้ ไม่ทราบว่าแท้จริงนะก็สทนะวิทยาพิมพ์ศรีพร้อมครอบครัวห้าร้อย แม่ปานเทียมงามหนึ่งร้อย นางพนมแฝงจันดาสองร้อยครับ คุณบุญรัตน์ ชื่อสุภชัยสาครบุญรัตน์ด้วย หนึ่งพัน บาทครับ บุญยบุญสัทธาการหนึ่งพันบาทพร้อมครอบครัวสาธุพร้อมกันนะครับ คุณพ่ออุดรรัตแสงสองร้อย รินรดาโนโสสูงเนินหนึ่งร้อย คุณอุไรวันคุณสุพิชยาดรสมพงษ์บางเป้าห้าร้อยบาทครับขออนุโมทนาบุญครับ คุณทบทบพลแฝงจันดาสองร้อยบาทครับสาธุ ครับใครที่จะร่วม ทำบุญก็เชิญที่ข้างศาลาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มา ที่จอดรถก็ ก็จะเริ่มแน่นแต่ว่า ด้านหน้าเขาก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้จอดซึ่งพอเพียงนะสำหรับมาทำบุญในวันนี้ นางหนูเล็กกองคำพร้อมครอบครัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทสาธุ คุณอุพลพรหมบุญหนึ่งร้อยเก้าบาทครับสาธุครับ คุณจรัสลักษณ์วันคณานนท์พร้อมครอบครัวโอนทั้งหมดถวายโอนทั้งหมดห้าหมื่นถวายทองอีกห้ากรัม ขออนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ สาธุ คณะศิษย์พระครูบาพงศักดิ์วัดป่าตาดวัดป่าบ้านตาดนำโดยเภสัชกรกิติพจน์ไกรบุตร คุณคชเดชวันพิมูลอีก เก้าพัน บาทครับสาธุนะครับ ติ๊กตอกช้างน้อยเอ่อ โอเคดูแค่ต่อท้ายนะติ๊กตอกช้างน้อย แทน ลำปาวหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมอ่านตาม ที่ปรากฏในนั้นใน ในข้อความนี้นะครับ วัดป่านาแดงยานสัมปันโน ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับสาธุ พระอาจารย์วราและคณะศิษย์ร่วมบุญหล่อพระประธานสำนักสงฆ์กิตติวุฑโฒ จำนวนเงิน หกหมื่นสามพันสองร้อย บาทครับสาธุนะครับ คุณฐานิตาดีสม หนึ่งร้อย บาท คุณแม่ทองสวยจันทร์ไพศาลหนึ่งร้อย บาท คุณราตรีผูกดีสองร้อยเก้าบาท คุณโรงทานคอหมูย่างป้าแต๋วห้าร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุด้วยกันครับสาธุ แผ่นทองเชิญด้านบนเลยนะครับให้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 กับพระอาจารย์ด้านบนนะฮะทั้งแผ่นทองหรือไม่ก็จะเป็นทองคำที่นำมา ที่จะร่วมกันเททองหล่อพระประธานในวันนี้ พระประธานก็หน้าตักห้าสิบเก้านิ้วนะครับ
มีอีกบ่ปากกาโอ้นี่เด้นี่เด้ปากกาวัดตรงนี้
เชิญเลยนะครับเชิญเลยผู้ที่ประสงค์จะทำบุญร่วมนะ แม่บุญ แม่บุญชูใช่ไหม แม่แม่บุญยู่นานิรันดร์สองร้อยบาทครับสาธุนะครับ แม่บางชัยประสิทธิ์พร้อมครอบครัวอีกห้าร้อยบาทสาธุครับ แม่เดียววีรพันธ์หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็คุณอุไรบุญญาจักรหนึ่งร้อยบาทครับสาธุครับ ครอบครัวเขื่อนคำไมอีกสองร้อยบาทครับ อนุโมทนาสาธุครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนกำหนดการที่จะ ร่วมในพิธีสำคัญในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีเททองหล่อพระประธาน ที่จะประดิษฐานบนศาลาสำนักสงฆ์บ้านป่าขามนะคะค่ะก็ในพิธีการก็จะเริ่ม เวลาประมาณสิบนาฬิกานะคะสิบนาฬิกาค่ะสำหรับ องค์ประธานสงฆ์ที่จะมา เมตตามาร่วมในพิธีหล่อพระประธานก็คือหลวงพ่อคาดครุธรรมโมซึ่งท่านเดินทางมาถึงแต่เช้าแล้วนะคะค่ะพระราชวชิรธรรมจารย์พระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านป่าค่ะหลวงพ่อทัพธรรมปทีโป จากวัดป่าแก้วชุมพลนะคะรวมทั้งพระเถรานุเถระที่มาร่วมในพิธีทั้งหมดนะคะค่ะที่จะมาร่วมงานนะคะค่ะสำหรับตัวแทนฝ่ายฆราวาสนะคะก็ขอแจ้งท่านได้เตรียมตัวเลยนะคะค่ะที่จะเป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยคือคุณนิภาพัฒน์ซูมเมอร์นะคะค่ะจะเป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่หน้าพระประธานตรงนี้นะคะที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะสำหรับ ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นการไหว้พระรับศีลนะคะค่ะถัดจากถัดต่อจากไหว้พระรับศีลแล้วก็จะเป็นพิธีทองพิธีเททองหล่อพระประธานนะคะซึ่ง ประกอบด้วยผู้ที่นำทองมาร่วมนะคะก็ตอนนี้ก็ได้เอาไปรวบรวมที่พระอาจารย์นกหวีดอยู่นะคะค่ะท่านใดที่นำทองมาก็เอาไปรวบรวมได้เลยนะคะค่ะตอนนี้พระอาจารย์นกหวีดอยู่บนศาลาค่ะก็ไปร่วมเลยนะคะสำหรับท่านที่มีแผ่นทองก็เอาไปรวมกันที่พานที่ที่กับพระอาจารย์นกหวีดเลยนะคะค่ะโมทนาบุญค่ะทุกท่านค่ะ ในพิธีพระก็จะโดยประมาณนี้นะคะค่ะขณะที่ พระเถระองค์ประธานสงฆ์ทั้งสามรูปได้ เททองหล่อนะคะคณะสงฆ์ก็จะ เจริญชัยมงคลคาถาสวดชยันโตนะคะค่ะก็ร่วมกันในพิธีตรงนี้ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนของการ หล่อพระประธานนะคะค่ะเสร็จจากนั้นก็จะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมซึ่งตอนนี้ก็กำลังรวบรวมรายชื่ออยู่นะคะค่ะก็คงจะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปค่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมนะคะค่ะก็หาที่นั่งให้เรียบร้อยนะคะค่ะความเรียบร้อยก็จะถือเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะคะค่ะก็ขออนุญาตแจ้งเบื้องต้นนะคะค่ะ ค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณจารุภาสารีจันทร์ค่ะพร้อมครอบครัวนะคะร่วมบุญด้วยห้าร้อยบาทค่ะ ทำบุญหล่อพระเนี่ยค่ะค่ะค่ะคุณขัดคุณขัตติยามาศนามวงศานะคะค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ค่ะสำนักงาน เอ ไอ เอ คุณวัฒนสิทธิ์สิริวิมลวิเชียรแสงพร้อมคณะนะคะ สองพัน บาทค่ะโมทนาบุญค่ะ ค่ะถวายทองคำแท้ขึ้นขึ้นข้างบนศาลาเลยค่ะไปถวายพระอาจารย์เลยค่ะค่ะ
อันอันนี้กี่บาทแม่
ขอโอกาสพระครูบาอาจารย์ค่ะ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันศีลและเป็นวันมหามงคลที่เราชาวพุทธทุกท่านตั้งจิตตั้งใจมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างพระประธานไว้ในบวรพุทธศาสนา เพื่อนอบน้อมบูชาคุณพระรัตนตรัย พระประธานเป็นที่กราบไหว้บูชาแก่ผู้มาในทั้งสี่เป็นมหาบุญมหากุศลเพื่อเป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงพระปัญญาธิคุณ ทรงพระบริสุทธิคุณ และทรงพระมหากรุณาธิคุณล้นท่วมมหานภที่สร้างบุญบารมีสี่อสงไขยแสนมห กับในพุทธจักรนี้คือพระสมณโคดม เอาทานเป็นทุนเอาผลบุญเป็นกำไรเอาความสุขใจเป็นวางของชีวิต โชคดีแล้วหนอ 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 ที่เราทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในครั้งนี้ ตั้งใจทำคุณงามความดี เพื่อยังพระศาสนา ห้าพัน ปีเป็นอย่างน้อย ประเทศไทยจะร่มเย็นเพราะพลังสามัคคีของชาวพุทธทุกท่าน
อันนี้บ่เอาไปใส่เตาบ่ บ่เอาไปใส่เตาบ่
สมัครสมานสามัคคีรวมเดียวต่อพุทธรัตนะธรรมรัตนะ สังฆรัตนะสืบไปยังความผาสุกเย็นใจกันทั่วแผ่นดินเป็นฟ้า ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกท่านและทุกท่านที่มาในวันนี้ เราเป็นเจ้าภาพร่วมกันที่ได้มาสร้างพระในศาสนาณป่าเขาก็ถือเป็นมงคลอย่างยิ่ง ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพ คุณอุบลวรรณอุตริศแล้วก็เจ้าภาพทุกท่านที่ได้สละเวลามีค่าของท่านมาสร้างพระณที่แห่งนี้ เพื่อเป็นบุญกุศลกับพระอาจารย์นกหวีดซึ่งเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอขอบคุณคุณอุบลวรรณอุตริศที่บริจาคสร้างพระประธานจำนวน สี่แสน บาทค่ะ คุณนิพัฒน์ ซุมเมอร์มอบทองคำสามบาทให้ครอบครัวหมู่คณะนะคะ ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญทุกท่านในวันนี้ รวมถึงผู้มีจิตพลอยยินดีทั่วแผ่นดินฟ้าเพื่อถวายเป็นพุทธบูชามหาเตชะวัตโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพธิ์เก้าโถ ให้ประเทศไทยร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้าทุกท่านนะคะ สาธุทุกท่านนะคะในวันนี้นะคะ สาธุ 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 เป็นบุญอันเลิศ เป็นบุญอันประเสริฐที่เราช่วยกันคนละไม้คนละมือบ้านเมืองร่มเย็นเพราะพลังบุญของเราร่มเย็นเป็นสุขทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ทุกท่านนะคะ
หนักกี่บาท หนักกี่บาทโอ้สามบาทสาธุสาธุ อันนี้จะหลอมในเบ้าเลย
ค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สายบัวศรัทธาคลังพร้อมครอบครัวนะคะร่วมบุญด้วย
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คุณแม่แพรเพชรเบนฟอร์ดห้าร้อยบาท คุณนิพาพร บาทคุณกิติพงศ์บุญยรัตน์ จากมหาสารคามนะคะ หนึ่งพัน บาท คุณณภาพรปัญญาธิคุณห้าร้อยบาท คุณวิทิตาเงินภูมิทรัพย์หนึ่งร้อยบาท คุณอำนวยเงินภูมิทรัพย์ห้าร้อยบาท คุณวิรัตเงินภูมิทรัพย์ห้าร้อยบาทค่ะขออนุโมทนา
เท่าไหร่เนี่ย
กับทุกสายบุญนะคะทุกท่านค่ะที่มาร่วมบุญในวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับคุณจรัสลักษณ์นะคะวันธนานนท์สาธุค่ะ
เท่าไหร่เนี่ยแสนหนึ่ง
ปัจจัยจะมีทั้ง ปัจจัยเงินสดที่อยู่ข้างศาลาตรงนี้แล้วก็ปัจจัยเงินโอนนะคะ